สวัสดีครับ กรีน สมาร์ท เทค นะครับ อันนี้รีวิวชุด ควบคุมมอเตอร์ brushless ครับ ที่รีวิวตัวนี้เป็นตัว 350 นะครับ ที่ร้านมีจำหน่าย 350 500 แล้วก็ 750 วัตต์นะครับ รุ่นนี้สามารถต่อจากแผงโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับ ตัวนี้ 350 ครับ ตู้ control ประกอบนะครับ พร้อมกล่องแล้วก็ชุดมอเตอร์แบบนี้นะครับ ลูกค้าจะสั่งเป็นสายมูเล่ก็ได้ หรือจะสั่งแบบนี้ไปหาเองก็ได้นะครับ หรือ จะสั่งที่เป็นปั๊มชักแบบนี้ก็ได้นะครับ 1 นิ้วนะครับ 1.5 นิ้ว 2 นิ้วสั่งได้นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นชุด control แบบนี้ในกรณีที่ลูกค้าจะสั่งไปหาปั๊มเอาเอง หรือว่าจะไปแปลงใส่กับปั๊มเพลาลอยนะครับ ในชุดนะครับมีสายตัวมอเตอร์เราต่อสายให้นะครับ ตัวนี้เป็นสายจากโซลาร์เซลล์จากแผงนะครับ มาเข้าหัว MC4 ให้ทั้งสองฝั่งนะครับ แบบนี้นะครับที่ก้นตู้เราจะมี MC4 สำหรับก้นตู้ให้ชุดหนึ่งนะครับ หน้าตู้มีตัวสวิตช์ตัวนี้เป็นปรับความเร็วนะครับของมอเตอร์ ตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ สวิตช์ปิดเปิดจะมีทั้งแบบบิดและก็แบบกดธรรมดานะครับ อันนี้เป็นในตู้ control นะครับ ในตู้ control ตัวนี้จะมี terminal ครับ UVW 3 เส้นนะครับ ก็จากตรงนี้นะครับที่ต่อให้นะครับ ก็ต่อเข้าที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเบรกเกอร์ DC แล้วก็ surge นะครับ มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปต่อใช้งานดูครับ ครับ อันนี้เป็นคลิปต่อใช้งานครับไอตัวมอเตอร์ brushless นะครับ ที่ทางร้านจัดเป็นเซตให้นะครับ อันนี้ต่อ แผงโซลาร์เซลล์แผงเดียวนะครับ อันนี้เป็นแผง 450 ใช้แผงเดียวนะครับ เห็นบาง2แผงแต่ผมต่อแค่แผงเดียวนะครับ การต่อใช้งานครับ อันนี้สายโซลาร์เซลล์นะครับ เสียบนะครับที่เข้าก้นตู้นะครับ ฝั่งนั้น ชุดนั้นนะครับจะเป็นสายที่มาจากแผงนะครับ เราเข้าเสียบได้เลยนะครับ อันนี้เป็นสายตัวมอเตอร์ครับ เราก็ต่อตาม mark นะครับ สีเหลือง UV W ให้นะครับ ที่ตาม mark นี่แหละนะครับ เป็น mark ให้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นสายกาวนะครับดำๆเนี่ย สายกาวเวลาใช้งานทำยังไงนะครับ ให้ยกเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็หน้าตู้มันจะมี สวิตช์ ปรับความเร็วแล้วก็ on นะครับ ให้กด on ก่อนนะครับ กด on เสร็จปุ๊บ ทีนี้เราก็มาดู นะครับ ถ้าอยากให้มอเตอร์เร็วขนาดไหนหรือ อยากรู้รอบการทำงานของมันนะครับ ก็เพิ่มจากตรงนี้ได้เลยนะกด volume ตรงนี้นะครับ กดเพิ่มขึ้นนะครับ มอเตอร์ก็จะเริ่มหมุนนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราลดความเร็วลงนะครับ มอเตอร์ก็จะช้าลง นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เหมาะสมสำหรับลูกค้าที่จะไปใช้งานกับปั๊มชัก ปั๊ม หอยโข่งเป็นปั๊มชนมอเตอร์ไปแปลงใส่กันเนาะนะครับ อันนี้คือทางร้านจัดชุดแบบนี้ให้นะครับ ในกรณีที่ลูกค้า จะเอาไปต่อติดตั้งเองนะครับ หรือลูกค้าจะสั่งเป็นชุดก็ได้นะครับ โอเคครับ สนใจติดต่อได้ครับ ชุดมอเตอร์ brushless นะครับ ประกอบพร้อมส่งนะครับ คลิปนี้รีวิวเท่านี้ครับ สวัสดีครับ